สวัสดีค่ะ เด็กๆมาพบกับ Teacher ป๊อปอีกแล้วนะคะ วันนี้ Teacher ป๊อปจะมาสอนเด็กๆท่องกอไก่ถึงฮอนกฮูกนะคะ เราไปเริ่มกันเลยค่ะ กอเอ๋ยกอไก่ขอไข่อยู่ในเล้าขอขวดของเราขอควายเข้านาคอคนขึงขังคอละคังข้างฟ้างองูใจกล้าจอจานใช้ดีชอชิงตีดังชอช้างวิ่งหนีซอโซล่ามดีชอกระเชอคู่กันยอหญิงโสภาดอชดาสวมพันตอปักตะหุนหันทอทานเข้ามาลองทอนางบนโทหน้าขาวทอผู้เฒ่าเดินย่องนอเนนไม่มองดอเด็กต้องนิมนต์ต่อเต่าหลังตุงทอถุงแบกขนทอทหารอดทนทอธงคนนิยมนอหนูควักไขว่บอใบไม้ทับถมปอปาตากลมพอพึ่งทำลังฝอฝาทนทานพอพานวางตั้งฟอฟันสะอาดจังพอสำเภากลางใบ มอม้าคึกคักยอยักษ์เขี้ยวใหญ่ รอเรือพายไปลอลิงไต่ลาว วอแหวนลงยาสอสาลาเงียบเหงาสอบอฤษีหนวดยาวสอเสือดาวคะนองหอหีบใส่ผ้าลอจุลาผ้าพยองออ่างเนืองนอหอนกฮูกตาโต โอเคค่ะ แล้วก็จบไปแล้วกับการท่องกอไก่ถึงฮอนกฮูกนะคะ เด็กๆอย่าลืมกลับไปท่องกอไก่ถึงฮอนกฮูกที่บ้านนะคะ แล้ววันนี้ Teacher ป๊อปขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ